ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะ ขับรถครึ่งชั่วโมงนะครับ จากปราสาทเมืองสิงห์สามสิบกิโล ไปเราขึ้นไปข้างบนกัน บีมเนี่ยพอบีมเดินขึ้นไปข้างบนนะบีมจะเจอกับทางรถไฟ
เป็นหอยแหลมๆ
หุยเขาบีมเขามอไซค์ไปวิ่งบนรางรถไฟเลยอะ <laughs> นี่ครับ ป๋าไม่รู้ว่ารถไฟจะมากี่โมงนะ แต่เนี่ย สิ้นสุดแล้วรถไฟที่มาจากทางรถไฟสายมรณะเออ นี่มาสุดตรงนี้ สถานีน้ำตกไทรโยคน้อย
ถ้ามาจากสายทางมรณะแสดงว่าตรงนี้มีศพคน
ใช่เนี่ย เส้นทางรถไฟสายมรณะเนี่ยสิ้นสุดตรงนี้ละบีมโอ้ครับตอนนี้เราก็เจอกับรถไฟคันเบิ่มเลยใหญ่มาก เฮ้ย ข้างบนเป็นร้านกาแฟเขาบอก โยกน้อยคอฟฟี่ โอ้รถไฟใหญ่มาก ไปดูน้ำตกกันครับผม เหมือนเราเดินอยู่ตรง ทางรถไฟของจริง เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำตกได้ยินเสียงน้ำตก โอ้เดินบนรางครับเดินบนรางรถไฟโอ้โห ว้าปล่อยดิปล่อยมันต้องจับแม่ดูดิฝึกการทรงตัว ว่าจะหล่นไหม ลองดิลองดิ เอาเอ้ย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  มาแล้วครับตอนนี้เราก็เจอกับน้ำตกแล้วบีม เดี๋ยวนี้เขาทำใหม่แบบสะดวกสบายดูสิ ตรงนี้ก็จำลองเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแคว โอ้น้ำใสเลย นี่ใครจะมาห้ามดื่มแอลกอฮอล์และอาหารนะครับห้ามเอาเข้ามาโอ้สวยเลยตรงเนี้ย ตรงนี้สวยเลย โอ้เดี๋ยวนี้เขาทำดีมากเปลี่ยนไปเยอะเลย เรามาตอนนั้นสี่ปีนะบีนะ เนี่ยบีมมานั่งเล่นแถวนี้ดูดูหน้าเด็กครับ หน้าเด็กอยากเล่นน้ำ หน้าเด็กอยากเล่นน้ำนี่แต่ก่อนที่บีมมาขั้นบันไดตรงขวามือไม่มีนะครับนี่เขาทำใหม่
เด็กไม่เสี่ยวตกกันเลย
น้ำตกสวยมาก นี่เดี๋ยวเราเดินลงไปเดินเล่นข้างล่างกัน เดินดีๆนะเดินระวัง วิหมาเล่นน้ำตกอะดูสิมีหมาด้วย ต้นไม้ สวยมากเลยรากมัน นี่ป๋าเห็นมีร้านกาแฟเปิดใหม่แต่ป๋าจะเดินไปดูร้านกาแฟ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายเลย ยิ้มยิ้มค้างไว้ยิ้มค้างไว้ ค้างไว้ยิ้มค้าง <laughs> โอ้คนเล่นน้ำเต็มเลยทุกคน น้ำตกมาจากข้างบนนู่น น้ำเพียบเลย ตอนนี้เราเดินออกแล้วครับ เราจะไปร้านกาแฟที่เปิดใหม่เดินขึ้นไปดูสิ ไป ยกน้อยขึ้นไปดู โอ้โห บันไดสูงชัน เด็กคนนี้เดินแข็งแรงมากครับไม่มีเหน็ดเหนื่อยเลยทุกคน คนนี้จะเป็นลมแล้วคนข้างหลังจะเป็นลมแล้วครับ โอ้เด็กคนนั้นเขาเดินไม่รอใครเลยอ่ะ เขาไปโมโหไปโกรธใครมา <laughs> อารมณ์ไม่ดีเขาไม่ได้เล่นน้ำเรามาถึงข้างบนแล้ว ไหนอะร้านกาแฟ โอ้ยเราเดินขึ้นมาข้างบนแล้วครับ เอาเรื่องครับหอบเลยครับ ไหนดูซิน้ำมันไหลมาจากตรงไหน ได้ยินเสียงอะ โอ้นี่ เราขึ้นมาข้างบนสูงมาก เนี่ยแล้วก็ไหลลงไปข้างล่างเนี่ยดูดิ ที่เป็นน้ำตกอ่ะ อ่า จะดูน้ำมาจากตรงนู้นเนี่ยลำธารเนี่ยเห็นป่ะ ตรงนู้นเขาไม่ให้เข้าไปนะครับพื้นที่อันตรายนะครับเราอยู่ข้างๆได้เข้าไปข้างในลึกๆนี่เข้าไม่ได้ เป็นลำธารที่น้ำไหลมา อ๋อนี่ไงครับคาเฟ่ อืม แต่ตรงนี้น้ำใสนะครับน้ำใส หุยบีบีบีปลาช่อนตัวเบ้อเริ่มเลยมาดูดิ ไว้ไปแล้วไว้ไปแล้ว ปลาช่อนตัวใหญ่มากไว้ไปแล้ว นู่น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 
ตัวใหญ่เว้ย
นู่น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 
ปลาช่อน
ปลาช่อนไว้ไปแล้วนี่ก็เป็นบริเวณข้างบน บริเวณข้างบนที่น้ำไหลลงไปนะบี ที่เราเห็นเป็นผาน้ำตกสวยๆเนี่ยแหละเนี่ยเราขึ้นมาอยู่ข้างบนอ่า เนี่ยน้ำไหลมาเนี่ยเห็นปะค่อยๆตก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 ลงไป น้ำค่อยๆตกลงไป
สวยเนาะ
นี่เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถแล้วโอ้โหดูภูเขาตรงนี้สิข้างหน้าเราอะมีแต่ภูเขาเยอะแยะมากมายสวยงามมากเลย โอเคตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วครับปวดขานึบๆเลยครับเราไปเที่ยวมาสามที่นะครับสนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กินอยู่บีมกินอยู่หิวหิว
กลับมาหิวกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว